บริเวณวัด ถ้ำ ตับเตา หรือทับเท่าประมาณนั้นนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำ ตับเตา ทับเท่านะครับ ตรงนี้นะฮะ เงียบสงบร่มเย็นดีมากเลย อุณหภูมิตอนนี้ 19 องศา นะฮะ ตำบลศรีดงเย็น อำเภอ ชัยปราการ นะฮะ แต่ว่าเส้นทางถ้า ป้ายประชาสัมพันธ์อาจจะไม่มากนัก นะครับ ต้องสอบถาม เส้นทางชาวบ้านหน่อย ก็เข้ามาได้แต่น่าสนใจนะ เป็นวัด ร่มรื่น ถ้าดูต้นไม้นะฉัน อายุก็คงเยอะอยู่ ดูฮะแต่ละต้นสูงใหญ่ตั้งงานและร่มรื่นไปหมดเลย นะครับ มียุงก็คลึ้มหน่อย มียุงเยอะนะครับ ดอกไม้นี่ก็สวยมากเลย นะครับ พระอุโบสถเล็กๆนะ ข้างหน้าไม่ใหญ่ สวยสวย นะครับไปดูหน่อย นะดูคล้ายๆอิฐศิลาแรงนะ ที่ทำ ก็มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่ง นะเป็น จะเรียกอุโบสถได้ไหม นะก็พยายามมองหาเสมาอยู่ ไม่เห็นนะ จะเป็นวิหารซะมากกว่า แต่ด้านหน้าเนี่ยบอกว่าพระอุโบสถ วัดถ้ำ ตับเตา น่าจะเรียกตับเตา <laughs> ไม่ใช่ ที่รักเขาทักท้วงอยู่อ่านให้ถูกอย่าอ่านผิด ตับเตานะ ไม่ใช่ตับเตา นี่ กำลังสร้างอยู่นะครับ โอ้ด้านบนเนี่ยมีธงเหลืองๆนะถ้าเห็นไกลๆอยู่ตรงนั้น เอานู่น บริเวณปากทางเข้าถ้ำ เดี๋ยวไปดูสักนิด นะครับท่านผู้ชม นู่นก็ ทางขึ้นไปถ้ำ ตับเตา นะครับ ก็ในว่าอุณหภูมิ ก็15 16 17แต่ตอนนี้ตรงนี้เนี่ยขณะนี้ที่วัดเนี่ย17
อืมแต่เย็นกว่าครั้งที่แล้วที่มา
เย็นใช่ใช่เย็นกว่าคราวที่แล้วไม่รู้สึกอ่ะ
อืม
นะ
ครั้งที่แล้วไม่รู้สึกอะไรเฉยๆอุ่น
ใช่ คราวที่แล้วมันประมาณ 20กว่านะ
ก็ยัง สบายๆเออ
24 25อะไรประมาณนั้นแต่ตอนนี้มัน17เนี่ยก็เอาเรื่องแหละ ก็โอเค
ไปให้อาหารปลาไหมพ่อ
ฮะ
ไปให้อาหารปลากัน
อาหารปลาเหรอ
อืม
โรงแรมใจ โอ้ มีทางอยู่สองทาง เชื่อมถึงกัน ดูอันไหนขึ้นอันไหนลง รู้ว่ามีสองถ้ำ นะครับ ขึ้นมาก็ ไปซื้ออาหารป่า น่าจะไปให้อาหารป่าที่บริเวณ ทางขึ้น ถ้ำตับเต่า นะฮะถ้ำตับเต่า นะฮะมีอยู่สองด้าน ด้านนี้ก็ป่า ด้านนู้นก็ป่า ตรงหอพระไตรปิฎก ด้านนู้น นะครับ ถ้าดู มืดไปนิดหนึ่ง มองดูยากนิดหนึ่งนะครับ เงียบสงบร่มเย็น มีปล่อง ปากปล่องถ้ำอยู่ด้านบน เห็นองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่ นะครับ อยู่บริเวณนี้ รอบๆนี้ก็เป็นองค์พระนอน บริเวณนี้ก็จะเป็นป่า ปลาครับปลานะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นปลานะครับเป็นหลัก กับปลานิล มานะครับกับปลานิล
น้ำลงนะ อันนี้เข้ามาจากไหนอะตรงนี้
นี่เลยนะ ปลานะครับกับปลานิล
โอ้ยตัวนี้สวยส้มดำน่ะ
ใช่ไหม ปลานะครับกับปลานิล มีสะพานไปหอพระไตรปิฎก นะครับ ปลาเยอะเลยนะ คุณปลาเธอเยอะมาก แม่ก็เดินมาอีกด้านหนึ่ง นะครับ ก็มีถ้ำมืดกับถ้ำแจ้ง นะฮะอันนี้ถ้ำแจ้งถ้ำสว่างขึ้นไปนู่นเลย นะฮะมีสองปากทางสองปากถ้ำ
ปลาดุกตัวเบลอเลย
ถ้ำนี้ก็จะเป็นถ้ำมืด
โอ้โห
ด้านนี้ก็จะเป็นปลาดุก
ปลาดุกนึกถึงอะไรวะแกงปลาดุก
เหรอ นึกถึงแกงซะนี่
ใช่ไหม ปลาดุกว่าพ่อตัวเบลอ
ใช่ไหม
โอ้โหหนวดก็
ด้านนี้ก็เป็นปลาดุกเป็นหลัก
ใช่ไหมปลาดุกหรือเปล่าพ่อ
ใช่ปลาดุกน่าจะเป็น
ปลาสวาย
ปลาดุก
โอ้หนวดปื้มเลย เนี่ยมันไม่มีกลหนวดที่กลมัน
ปลาดุกยักษ์อ่ะ
โอ้ ตัวนี้
ดูสิ
โอ้
โถมากเลย
ตัวใหญ่จัง
ก็อยู่มานานแล้วมั้ง
เอาลูกอ่ะกินท่ะ
กินข้าวออกเหมือนกันนะ
เอาลูกอ่ะ โอ้โห ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่จริงๆอ่ะ หนูอิ่มป่ะลูก
โซนนี้มีปลาไหมนะ โยนไปแล้วเงียบ แปลว่า ปลาไปอยู่ด้านนู้นนะ ปลาไม่มาอยู่ด้านนี้เลย ดู บรรยากาศเช้าๆ17 องศา คุณแม่ไปละ ด้านนี้ไม่มีปลานะปลาเขาจะอยู่ด้านนู้น นี่ปากทางเนี่ยเขาอยู่ประจำนะ แต่ถ้าเรา ล่อทางนี้ จะมาไหม มาไหม ฮ่าฮ่าฮ่ามาแล้วเริ่มมาแล้ว บึบบึบมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เขาเริ่มมาแล้ว เขาเริ่มมาแล้ว นะ โอ้ทางนี้ตัวเล็กอ่ะ ให้ตัวเล็กก็ทานหน่อย อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว กลุ่ม ว้าวว้าว ก็มีนะ ทางนี้ล่ะ มีนี่โอ้นี่ปลาอื่นด้วย นะเราก็ไม่เห็นนะ นะเนี่ยอ้าวน้องดุกเขาอยู่ข้างหนึ่ง โอ้โห ดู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  เธอก็มา ประมาณว่า ดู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  อุ้ยอุ้ยมีสวย หมดละ เรียบร้อย โอ้ ดูเธอดูเธอดูเธอ อือฮึ โอ้โห ลอยดุ่มดำไปหมดเลยคราฟด้วยนะ คือมีหลายพันอยู่เหมือนกันแต่ว่าทางนู้นเมื่อกี้เนี้ย พี่ดุกอ่ะพี่ดุกตัวใหญ่อ่ะแต่คลองพื้นที่มาด้านนี้ก็ปลาดุกเล็กลงมา บ้างบางส่วน นะ เขาก็มีหลายพันอยู่ โอ้ตัวนั้นใหญ่มาก โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ อะไรจ๊ะ
หันหน้ามาถ่ายรูปหน่อย
โอเคนะจ๊ะ อะไรนะจ๊ะ